เมื่อกี้พอดีไปธุระที่ตลาดมาครับ ก็ นึกขึ้นได้ เอ๊ะ ลองหาอะไรมา ดักปลาดีกว่า เพราะเมื่อเช้าไปเจอ ลูกปลาช่อนนะครับ มัน มันกำลัง อพยพน้ำไหลกันอยู่ตรงตรงนาทางด้านโน้นครับ เลย ซื้อนี่มาครับ ไอ้ร่มอะร่มที่ดักปลาเล็กอะครับ เพราะว่าที่ผมเจอปลาช่อนคือลูกมันนะครับ ไม่ไม่ใช่ตัวแม่มันนะ ลูกมันประมาณหัวแม่โป้งอะประมาณหัวแม่โป้งประมาณเกือบเกือบคืบอะ อืมก็เลยเอามาลองดูไม่รู้ว่าจะใช้ได้เปล่านะครับ อย่างเงี้ยที่กางร่มมา เดี๋ยวผมจะไปกาง ที่กางร่มมาไม่ใช่ที่กางกางร่มมาไหนวะพูดผิดพูดถูกที่แบบกางมามันจะคล้ายๆร่มเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปลองดูว่ามันจะติดหรือเปล่าจะได้หรือเปล่า ถ้าเกิดน้ำมันไม่ข้ามถนนแล้วเราก็ คงจะดักไม่ได้แล้วมั้งดักยากเพราะน้ำมันไม่ไหลอะปลามันจะไม่มาชุมแล้ว ปลามันจะน้อยลง โอ้ น้ำแห้งลงมากน้ำลงเร็วมากเลยครับ ได้ไม่ได้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะครับว่า จะได้ผลหรือเปล่านะ ไม่ได้ผลก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ผมซื้อมาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ ซื้อไปที่ไปซื้อที่ตลาดเมื่อ สักครู่เนี้ย อ่ายังมีน้ำอยู่ครับไม่เป็นไรครับยังพอลุ้นได้อยู่ครับ นั่นๆน้ำยังไหลๆอยู่ครับ มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น มีลุ้นครับมีลุ้น นี่มีน้ำไหลๆอยู่ นี่ครับผมกางแล้วครับเดี๋ยวเพื่อกัน เอาความชัวร์ผมใส่เหยื่อไปหน่อยนะครับเหยื่อกินกินก็คือไอ้เนี่ย อาหารปลาดุก เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมลืมไปมันต้องผูก อะไรไว้หน่อย คิดว่าคงไม่หายนะ ฮะ
เอาหลักผูกด้วยนะ เดี๋ยวกิ้งอ่ะ
หลักอะไรผูกฮะ
หลักจิ้ม
เอาหลักอะไรผูกอะ
ไม้อ่ะ
ไม้เหรอโอเคเดี๋ยวหาหลักก่อนครับ โอเคผมปักไว้แล้วครับก็มาลองดูนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะไปล้อข่ายที่อื่นก่อนครับ เดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยมาดูกันไปครับ ที่หมายเราอยู่ข้างหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่า จะได้ปลาสักเท่าไหร่นะครับ โหนกนกมาคอยดักกินปลาครับ เยอะเลย
ปลาอะไรงามเลย
เอา
ในรอบ
น้ำเริ่มไหลไหลช้าไหลน้อยลงแล้วครับจากเมื่อวานนะครับเนี่ย นี่ รอบ ลมของผมนะเดี๋ยวผมจะลงไปกู้แป๊บหนึ่งครับ นี่เราไม่มีถุงมาใส่ใช่ป่ะอ้อย
มีในกระเป๋านะ
โอ้โห
ให้เยอะเลย
นี่ มีกบด้วยครับ
โอ้
โอเคเลยอะ โอ้ยนี่ ปลาน้อยทั้งนั้นเลยครับ แจมแจมเดี๋ยวหาถุงมาใส่ครับ โอ้โห
ดีนะ
นี่ไง
อืมมันจริงเช่นนี่หว่า ปลาหรือกุ้ง
อืม
สารพัดอะเนาะ
กบก็มี เอามาดูกัน
โอ้งามรอบตัว
<laughs> มา
โอ้ปลากระดีน้อย
อ้อยเดินหาถุงแถวนี้มีป่ะ
มีเดี๋ยวมา
เราเหลือเดี๋ยวได้ทิ้งไว้ต่อ แล้วเมื่อกี้บอกไม่ได้มา เนี่ย
ไอช้อนไม่เข้าเนาะ
ช่อนมันฉลาด
อ่ะพ่อเห็นเหรอ
ไม่มีสิ
เออ
ช่อนมันฉลาด
ก้อนฉลาดเขาจะเอาไงวะเนี่ยเอาจะเอาออกไงอ้อย
อ้าวที่เทมันอยู่ตรงไหนล่ะ
ไม่รู้เลย พี่เทียมีเหรอ
มันก็แก่ตรงไหนสักทีไง
อืมมีกบด้วยพ่อเดี๋ยว เพิ่งไงเพิ่ง
นี่ไงซิปเนี่ย
นี่นี่
เออเจอแล้วนี่
ตายเมื่อวานพี่ ไม่ได้รูดซิปอะมันไม่มันยังไม่มีอ่ะมันยังไม่ได้ตัดอ่ะ มันต้องตัด
เอาไอ้ที่
ตัดตรงรอยซิปก่อน
เอาพ่อถือไว้ก่อนนะเดี๋ยวต้องตัดซิปก่อนเขาเย็บซิปทิ้งไว้ให้เฉยเหรอ
อืมเอาไว้ทำที่ออกอ่ะ
อืม อุปกรณ์เราต้องเตรียมมาทุกอย่างเลยครับเนี่ย โอ้เดี๋ยวขอวางอีกรอบนึงก็จะโอเคนะเนี่ยเพราะว่าน้ำยังยังไหลอยู่นะน้ำยังไหลอยู่
เดี๋ยวยินมาอีกรอบอะนะ
อืม
เก็บไป กบเอาไปไหม
กบไม่เอา
กบปล่อยเหรอ
อืม
เข้ามาไงเนี่ยไอ้ออฟ โอ้ย เทไปก่อนแล้วกัน
น่ะถุงนั้นถุงดักไอ้อ่อยไอ้เหยื่อไง
อืม ก็เอาเทมา อ่ะเอียงอ่ะอ่ะ
เออผม ปล่อยเจ้านี่ก่อนนะ
กบกระตุ้นมันดิ
เฮ้เข้ามาทำไม
เดี๋ยวก่อน
ไป
โอ้ โอ้ช่วยจับหน่อยเนี่ย
ครับ ผมเอาปลาออกหมดแล้วได้ปลามาประมาณ เกือบเกือบกิโลเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเขาก็เอาไปทำใส่เกลือใส่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีอาหารกินได้อีกนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปหาซื้อไม่ต้องไปเสียเงินไปไม่ต้องไปซื้อเขานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลอบร่ม ไว้อีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าน้ำมันยังไหลอยู่นะครับเพราะว่าเรายังเปิดน้ำให้ออกอยู่จากในนาของเรานะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ